สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่ผมทำเพื่อ FC ของน้องแอ้มโดยเฉพาะเลยนะครับ น้องแอ้ม สาวน้อยจากชนุมานบ้านคันสูงกว่าจะเจริญเติบโต บนเส้นทางที่ตนเองรัก มันไม่ได้ง่ายจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จนวันหนึ่ง โอกาสจากผู้ใหญ่ที่มอบให้ ครูสลาคุณวุฒิผู้ใหญ่ของสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่าน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ FC แฟนคลับของน้อง และ นี่แหละครับ คือสำคัญที่สุดว่าจะดังหรือไม่ดังขึ้นอยู่กับคนฟัง ซึ่งเป็นคำพูดของครูสลาที่เคยพูดกับศิลปินหลายท่านนะครับ และวันนี้ผมมีภาพความน่ารักของน้องแอ้มชลธิชา มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในการแสดงของน้องแอ้ม จากคลิปนะครับน่าจะอยู่ที่วัดอุดมรังสี ในคิวงานล่าสุดของน้องแอ้มนะครับ โดยผมเห็นโมเมนต์น่ารักของ FC ท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ให้รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที เหมือนปกติเลยนะครับ แต่ FC ท่านนี้ก็คงจะเตรียมน้ำใจมามากมายเลยทีเดียวนะครับ จากภาพนะครับ FC ท่านนี้ได้ให้ไปจะเป็นแบงค์500นะครับ แล้วบอกให้น้องแอ้มทอน400 เหลือให้น้องแอ้ม100 ผมว่าความน่ารักของ FC ท่านนี้ น้องแอ้มคงจะยิ้มปริในใจเลยนะครับ กับ FC ที่มอบให้ กลายเป็นความน่ารักไปอีกแบบที่คุณผู้ชมหาดูได้ยากนะครับ หากมีเรื่องราวดีๆของน้องแอ้มชลธิชา ช่องของเราจะรวบรวมมาฝากให้คุณผู้ชมในคลิปหน้านะครับ แล้วฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ